นี้มีที่มากับครูมืดครับครูครับเด็กๆถามมาครับว่าคำว่ากบดานเนี่ยครับ
ครับผมครับผม โอ้
ตัวมันแตกต่างจากกบนากบเลี้ยงกบบ้านยังไงบ้างครับกบดานเนี่ยครับ
คำว่ากบดานในที่นี้นะไม่ได้เกี่ยวกับกบกับอึ่งกับเขียดกับคำคกเลยครับ
ตั้งกระทะร้อนๆแล้วกระเทียม
แหมแหมนะ แหมแล้วทอดว้านั่นมันกบผัดเผ็ด
แล้วขาขาโป้งมัน อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่กบแบบนี้ครับกบดานในที่นี้หมายถึงว่าการซ่อนตัวการแอบการหลบเพื่อให้พ้นภัยเพื่อให้พ้นจากอันตรายนั่นเอง
ครับ
คือคำนี้มันมีที่มามาจากคำของ
อืม
หมอหมอจระเข้หรือจะเรียกสั้นๆหมอตะเข้
หมอจระเข้ ครับ
นักล่าจระเข้หรือหมอตะเข้เนี่ยเขาจะมีอาวุธสำหรับสู้กับตะเข้เขาเรียกว่าชนัก
ครับ
ชนักก็
แหลมแหลมไม่แทงนะ
ครับไว้แทงด้านยาวแล้วก็อาจจะมีมีดหมอเหน็บไว้กับตัวบ้าง
ครับ
หมอจระเข้เขาจะใช้ชนักเนี่ยฮะ
แทงจระเข้
เป็นอาวุธยาว
ครับ
สำหรับสู้กับจระเข้ซึ่งมันอยู่ในน้ำ
ครับ
เมื่อใช้ชนักเนี่ยปักไปที่จระเข้แล้วจระเข้มันเจ็บมันกลัวด้วยสัญชาตญาณเนี่ยเขาก็จะ ดำลงไปอยู่ก้นบึงก้นสระ
ดำ
สงบนิ่งหมอบนิ่งอยู่อย่างนั้นเพื่อไม่ให้รู้ว่า ไม่ให้เคลื่อนไหวจะได้ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแต่ว่าชนักแล้วเขาอาจจะมีสัญลักษณ์อาจจะมีด้ายผูกเชือกผูกอะไรให้เห็นอยู่ว่า
ไม่ศัตรูเห็น ครับ ครับ
ขณะนี้ ไอ้เข้หรือจระเข้นี้กบดานอยู่ตรงนี้ศัพท์คำว่ากบดานซึ่งหมอจระเข้หรือหมอตะเข้ใช้กับตะเข้ซึ่งมันหลบชนักแอบนิ่งอยู่ใต้สระ
จระเข้อยู่ตรงนี้ เราจะได้เห็นตามหนังสือพิมพ์ว่าขณะนี้ผู้ร้ายตำรวจสันนิษฐานคาดว่า
ครับ
น่าจะกบดาน
อยู่
อยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ต่อไปนี้เป็นข่าวภูธร
ครับ
เนื้อข่าวก็มีอยู่ว่า ในธง
ในถุงนี้ ในทางที่ไม่ดีเยอะเหมือนกันนะ
ในธงผู้ต้องหาคดีลัก มะม่วงจากวัด ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตามตัวพบแล้ว
บาปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครู บาปสองต่อเลยนะลักมะม่วงนี่ก็บาปแล้วนะจากวัดอีก อ่ะแล้วไงนายทองขโมยมะม่วงวัด
นายธงต้องวงเล็บไว้ด้วยนายธงนามสมมุติได้ ลัก มะม่วงจากวัด
วัดครับ
หนีไปกบดานอยู่ที่บริษัทเวิร์กพอยต์
โอ
ขณะนี้ตำรวจได้ตามตัวพบแล้ว
้ ครับ
อ่าตอนนี้อะไรครับมันเป็นการกบดานคือการแอบซ่อนเพื่อให้พ้นภัย
อาจจะใช้ได้ทั้งคนที่กระทำความผิด
เอาผิด
นะครับหรือกบดานเงียบไปเลย
หลบ
ก็เป็นสำนวนดังเอ๊ะหายไปไหนไปกบดานที่ไหนมา
ได้ครับ เออหายนะ
ไม่เจอหน้าเจอตากันเลยนะครับนี่ก็คือที่มาของคำว่า
นะ ใช่
กบดานครับ